เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ ตัวลูกไก่นะครับ ที่เราซื้อมานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ ที่เราซื้อยานะ ไม่ได้ซื้อลูกไก่นะครับ ก็คือที่เขาเอายามาขายนั่นแหละนะครับ เพื่อน ก็ สมาชิกยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราจะ รองพื้นด้วยแกลบนะครับจะเท รองพื้นด้วยแกลบ เพื่อที่จะให้เขา อบอุ่นนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็มีน้ำนะครับ นี่น้ำ อันนี้ก็อาหารนะครับเพื่อนๆนุ่นกล่องเป็นกล่องอาหารนะครับ เดี๋ยวจะต่อ ไฟต่ออะไรไว้นะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะว่า เขาจะมีสมาชิกเหลือรอดสักกี่ตัวนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ลองเลี้ยงไก่นะครับ ที่เขานำมาแจกแล้วเขามาขายยาเนาะ อืม ก็ เดี๋ยวลองให้น้องพาวรับผิดชอบดูนะครับ หลังจากเลิกโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูนะว่า เขาจะ ประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ ในการดูแล น้องไก่นะครับสำหรับไก่พวกนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะดูแลยากมากนะครับเพื่อน หน้าฝนก็จะเป็นหน้าที่ มีความชื้นสูงนะครับ เป็นโรคต่างๆได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างพวกนี้นะเนี่ยคือฝนตกตลอดเวลานะครับ ที่เพื่อนๆชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นฝนแบบ คือบ้านเฮาคือฝนรินนะครับ คือฝนตกปรอยๆนั่นเองนะครับ นี่ก็จะต้องรีบไปเอาแกลบนะมาโรยนะครับ มาโรยให้ ความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ป้องกันการเป็นหวัดนะครับ แล้วก็จะต้องเปิดไฟด้วยนะครับ ช่วงนี้ ให้ความอบอุ่นนะครับ ตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มาเปิดให้ น้องไก่นะครับ เขาจะได้ มีชีวิตรอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ว่า น้องไก่นะครับ จะเหลือสมาชิกกี่ตัวนะครับ เพื่อนๆอันนี้เป็นไก่ ที่ นำมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับ ส่งความน่ารักเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th ก็ต้องรอขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ